สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย สามนอยสี่นอยนะคะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวเม็ดเดียวแขนแขนตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ห้านะคะ เราก็มาสรุปวันที่สี่กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างเนาะ แอดยังไม่ได้เขียนเลยว่าแนวทางมาตัวไหนบ้าง เราสรุปไปพร้อมๆเขียนไปด้วยสรุปไปด้วยเนาะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ให้เด่นที่แปดวิ่งรูดที่แปดนะคะ วิ่งแปดรูดแปดนะคะ วิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ถ้ามาแล้วเราจะตามต่อก็ได้ไม่ตามก็ได้นะคะ เพราะว่าให้ตัวเดียวเม็ดเดียวจริงๆอ่ารอบเฉพาะกิจนะคะ เรามาสรุปรอบเฉพาะกิจเนาะรอบเฉพาะกิจนะคะเจ็ด เก้า หกนะคะ แล้วก็สอง แปดนะคะ แปดเรามานะคะ รอบเฉพาะกิจรอบแรกเลยแปดสองสองแปดตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ มาตัวกลับนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ลุ้นเฉพาะกิจนะคะ แอดก็บอกนะคะ วิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยนะคะ ตั้งแต่น้อยแรกเลย หรือว่าใครไม่ได้ลุ้นเฉพาะกิจก็สามารถลุ้นพิเศษได้เลยนะคะ สำหรับสามหน่อยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เฉพาะกิจก็ไม่ได้เขียนให้เนาะแล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ มาต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ อ้าวแปดเรามาอีกแล้ว แปดศูนย์นะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ มาตรงๆนะคะแปดศูนย์ แปดศูนย์ ตรงๆ ตัวที่ไม่ได้เน้นให้นะคะ คือที่สำคัญคือเน้นวิ่งเน้นรูดตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ก็มาสองน้อยแล้วนะคะสำหรับเด่นแปดในงวดวันที่สี่เนาะอ่า ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดรับรองถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเรา ถ้าสายเจาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ที่สำคัญคือแอดเน้นรูดนะคะ เพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะ มาต่อด้วยรอบปกตินะคะ รอบปกติแปดห้าห้านะคะ แล้วก็สามเก้านะคะอ้าวห้าห้าตัวเด่นเราแปด ตัวเด่นเราแปดแปดเราก็มานะคะ มาตัววิ่งนะคะ รอบปกติมาอีกแล้ว มาตัววิ่งรอบปกตินะคะแปดเอามาสามน้อยแล้วแปดเรา ห้าห้าเราก็มีนะคะ เพราะว่าเรากันเบิ้ลให้นะคะห้าห้าตรงๆเลย ก็ยินดีด้วยนะคะ รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติโอ้ย สูตรเดียว ได้ทุกนอยจ้ะวันนี้สูตรเดียวได้ทุกนอย ยินดีด้วยนะคะสูตรเดียวได้ทุกนอยเลยวันนี้ได้สามนอยแล้วนะคะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวเราเม็ดเดียวเราคือให้แปดแต่อันนี้คือเรากันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลกันเบิ้ล รอบ วี ไอ พี นะคะสี่เก้าสองอ่า แล้วก็แปดหนึ่งเอาแปดเรามาอีกแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยวันนี้ เม็ดเดียวสูตรเดียวเราได้สี่นอยวันนี้ปังมาก เต็มเต็มนะจ๊ะตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดตรงๆนะคะยินดีด้วยนะคะเก้าสองก็หลุดนะคะสามเก้าก็หลุดสามหนึ่งก็หลุดเก้าหกก็หลุด เม็ดเดียวตัวเดียวคุ้มมากนะคะสูตรเม็ดเดียวสำหรับฮานอย แอดยีนพารวยนะคะ พาพี่น้องรวยไปด้วยกันนะคะ วันนี้รวยมาก อืม สองแปดนะคะแปดศูนย์ห้าห้า แล้วก็แปดหนึ่งโอ้ยวันนี้สีน้อยแตกกระจายพี่น้องจ๋า ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดแปดนะคะเม็ดเดียวแข็งๆก็มาแบบ กระจุยกระจายแบบนี้เราก็ มีแรงเนาะพี่น้อง ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปเนาะก็รอลุ้นในงวดวันที่ห้านะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่ห้ากันเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะก็ขอให้มานะคะ ก็กี่วันแล้วเนาะเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียว แอดก็จำไม่ได้แล้ว อู้หลายวันแล้วยังไม่หลุดนะคะ ดูสถิติแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่สาม วันที่สามวันที่สี่สี่สาม สอง ในวันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งมาไหมสี่เก้ามา ที่สามสิบ สามสิบเจ็ดก็มาที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเจ็ดก็มา ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด หกเราก็มา วันที่ยี่สิบเจ็ด หกเราก็มา อ้าว โอ้ กี่วันแล้วนี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหก เจ็ดมาไหม เจ็ดมา ที่ยี่สิบห้า หกมาไหม หกก็มารอบเฉพาะกิจ เม็ดเดียว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามากี่วันแล้ว รูทหนึ่ง เก้าหนึ่ง มา ยี่สิบสาม รูทหนึ่ง หนึ่งก็มา ยี่สิบสอง ห้า นี่แหละที่หลุดนะคะ หลุด หลุดเมื่อวันที่ยี่สิบสองอ่ะ วันที่ยี่สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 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 สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ สิบสามวันนะคะ อ่า แอดยีนพารวย สิบสามวันแล้วที่ยังไม่หลุดนะคะ เม็ดเดียว ก็ตามลุ้นต่อนะคะ ก็อยากรู้เนาะว่ากี่วันแล้วก็เลยลองย้อนไปดูสถิติย้อนหลังดูนะคะ ก็สิบสามวันนะคะ แอดยีนพารวยนะคะ เม็ดเดียวให้ตัวเดียวเม็ดเดียว ตามลุ้นต่อในงวดวันที่ห้ากันเลยนะคะ เดือนเก้าปีหกสี่นะคะ ก็เสียเวลาไปนิดนึงเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แอด แอดเองก็อยากรู้เนาะ ก็ไม่ได้นับเลย ก็มีแต่ลงลงลงก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองลงไป ได้กี่วันและที่ฮานอยเม็ดเดียวยังไม่หลุดนะคะ ก็เน้นๆสองตัวบนล่างนะจ๊ะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวนะคะ เราก็ให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ อ่า เม็ดเดียว เด่นตัวเดียวนะคะ ก็วิ่งรูดฟันได้ทุกน้อยนะคะ ได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ลุ้นเฉพาะกิจนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยววันนี้จะกันเบิ้ลให้อีกนะคะ หนึ่ง สอง กันเบิ้ลนะคะ เผื่อท่านไหนชื่นชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ เราก็ผ่านได้นะคะ สำหรับเบิ้ลเนาะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้ ห้าห้านะคะ หนึ่งหนึ่ง แปดแปดนะคะ แล้วก็หกหก อันนี้คือกันนะคะ กันเบิ้ลนะคะ แต่สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนี่คือเน้นวิ่งรูดนะคะสำหรับ อาจจะไม่ตรงกับตัวที่วางเบิ้ลให้นะคะ อันนี้คือแนวทางเบิ้ลนะคะ แต่สำหรับตัวเด่นเม็ดเดียวเราให้ เราให้รูดเจ็ดโอ๊ยไม่ใช่ <laughs> รูดห้านะคะ อ่า ห้าเม็ดเดียวนะคะ อ่า นี่ห้าอยู่นี่นะคะ ก็วางให้อยู่การเบิ้ลนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะจ๊ะ ห้าสี่จ้า ห้าห้า ห้าหกนะจ๊ะ คือเน้นวิ่งรูดจ้ะ ห้าเจ็ด ห้าแปดจ้ะ ห้าเก้านะคะ อ่า เหมาหมดเลยนะคะ เฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะก็วิ่งรูดฟันได้ทุกหน่อยห้าเม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะก็ ถ้าชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ผู้ที่ชอบนะคะบางท่านก็อาจจะอยากให้เน้นบางท่านก็ไม่ต้องเน้นก็ได้รูดเอาเลยอันนั้นก็แล้วแต่ชื่นชอบเนาะแต่บางท่านก็อยากให้เน้นให้ก็จะเน้นนะคะตัวที่แอดชอบเนาะ ห้าศูนย์บางทีตัวที่แอดเน้นก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะห้าสี่นะคะห้าหนึ่ง ก็กันเบิ้ลเนาะ ห้าห้านะคะ ก็ ห้าเจ็ด ห้าหกนะคะ ห้าสองที่สำคัญคือเน้นวิ่งรูดเลยนะจ๊ะท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ